สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่น gunpla นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เราจะมารีวิวเจ้ากล่องนี้กันนะครับ ตัวนี้ก็คือ YMS ศูนย์ แปด บี Dome นั่นเองนะครับ เป็นงานของค่าย JMS นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นงานของค่าย JMS หรือเปล่านะครับผม เพราะว่าด้านหน้า box art ของเขาเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ตัว Double X นะครับผมนี่ที่สกรีนไว้ด้านหน้ากล่องนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ สีดำๆด้านๆ แล้วก็มีรูปของตัวโดมนะครับที่เป็นลายเส้นแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับผมไม่ได้มีคำว่า JMS นะ แต่ว่าด้วยสไตล์นะครับดีไซน์ของ box art ของค่าย JMS เนี่ยเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยตีว่าเป็นค่าย JMS นะ ช่วงนี้นะครับก็ยังอยู่ในช่วงของตามดูงานไฮเกรดจีนนะว่าค่ายไหนดีค่ายไหนโดนค่ายไหนคุ้มค่านะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ค่าย JMS อยู่นะครับผมก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่างานจีนงานก๊อปของจีนไฮเกรดของจีนเนี่ยเขาดีขึ้นมากนะครับดีขึ้นจนผิดหูผิดตานะครับทำให้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราประกอบเนี่ยเราต่อเนี่ยเราก็เพลินไปด้วยเหมือนกันนะนะครับไม่ไม่แพ้งานแท้เลยนะเพราะว่าอย่างเราต่องานแท้เองเนี่ยงานแท้ก็ยิ่งต่อยิ่งเพลินเหมือนกันนะพองานจีนเวลาเราต่อเนี่ยมันไม่ได้มีความหงุดหงิดว่าเออต้องมาซ่อมต้องมาเหลาต้องมาควานอะไรเงี้ยมันทำให้เราเพลินไปได้เหมือนกันนะครับสำหรับการต่อไฮเกรดจีนนะครับจริงๆอ่ะลองมาหลายค่ายแล้วนะนะครับได้ประกอบมาน่าจะค่ายละ สองสาม ตัวได้หนึ่งตัวสองตัวได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นค่าย จี เค ค่าย JMS นะครับค่าย เอ็กซ์ เอฟ นะครับผมก็จริงๆน่าจะไปค่ายอื่นได้แล้วนะแต่ว่าด้วยด้วยความที่เออมันเริ่มติดใจมันเริ่มติดใจว่าเอองานงานค่ายนี้มันดีนะอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยได้งอกตัวอื่นออกมาด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูรีวิวของเจ้าตัวโดมตัวนี้กันนะครับว่าคุณภาพมันจะเป็นยังไงมันจะสวยงามขนาดไหนนะครับงานของค่าย JMS ตัวนี้นะครับไปดูกันเลยครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้าตัวโดมนะครับผมงานของค่าย JMS นะครับผมก็หลังจากที่ประกอบเสร็จนะครับค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะนะครับสำหรับตัวงานตัวนี้นะครับก็ไม่เชิงว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับเพราะว่าผมได้ลองต่อค่าย JMS มาแล้วหนึ่งตัวก็คือตัวของจิมสปาร์ตันตัวนี้ก็ตอนนั้นที่ต่อจิมสปาร์ตันนะนะก็ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เหมือนกันว่าเฮ้ยงานมันเฮ้ยนี่งานจีนเหรอนี่ไฮเกรดจีนหรือว่ามันเฮ้ยมันดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอมาต่อเจ้าตัวโดมตัวนี้ก็ ก็ยังเซอร์ไพรส์อยู่ก็ยังเซอร์ไพรส์อยู่ว่าเอ้ยงานมันดีจริงๆนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ค่าย JMS เนี่ยผมให้ยืนหนึ่งอยู่นะสำหรับงาน high grade จีนของผมนะครับผมว่าเออมันคุณภาพดีอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะสำหรับเจ้าโดมตัวนี้ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์อย่างที่บอกนะครับ โอเคก่อนที่เราจะไปดูรีวิวเจ้าตัวโดมตัวนี้กันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันก่อนนะว่า ในกล่องเนี่ยมันมีอะไรให้มาบ้างนะครับ ก็มีคู่มือมาให้หนึ่งเล่มนะครับคู่มือก็จะเป็นแบบแผ่นพับแบบนี้นะครับผมเปิดด้านซ้ายแบบนี้นะนะครับด้านในก็จะมีไกด์ติดดีคง decal อะไรต่างๆนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆของตัวหุ่นนะครับเป็นภาพขาวดำนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ท้ายเล่มมันจะเป็นภาพสีแบบนี้นะครับผม มี Realistic Decal ให้หนึ่งแผ่นนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกแตกต่างอยู่กับ Realistic Decal ของ ของที่เคยติดทั่วๆไปนะครับเพราะว่าแผ่นมันค่อนข้างที่จะบางนะครับผมแล้วก็เวลาเราติดไปแล้วเนี่ยแทบจะมองไม่ค่อยเห็นขอบเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผม ได้ test ลองติดไปแล้วนะครับสำหรับตรงส่วนของ Realistic Decal ตรงบริเวณหน้าอกตรงนี้นะครับผม อ่าตรงนี้ก็ทีแรกผมก็กะว่าจะไม่ติดนะแต่ว่า อ่าได้ลองประกอบไปแล้วนะครับก็เลยอยากจะอยากจะรีวิวคุณภาพของตัว decal ที่เขาแถมมาให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นแบบลอกแปะนะฮะ พอติดเข้าไปแล้วก็ค่อนข้างที่จะเนียนตาดีอยู่นะแทบจะไม่เห็นขอบเลยนะครับ ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบเนี้ย เนี่ย มันค่อนข้างที่จะติดยากแล้วก็ทำให้มันเห็นรอย อรอยของขอบสติกเกอร์อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับพอสมควรเหมือนกันนะ ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับสามารถสามารถติดได้นะครับติดได้อย่างเนียนเลยนะครับเนียนดีแล้วก็ Realistic Decal ตัวนี้นะครับตัว decal ลอกแปะตัวนี้ค่อนข้างที่จะบางเหมือนกันนะครับพอเราติดเข้าไปแล้วมันก็จะเนียนไปเลยนะครับเนียนไปเลยแทบจะไม่เห็นเลยแต่ถ้าชิ้นใหญ่ๆตัวนี้ควรหลีกเลี่ยงนะครับ เอาเป็นว่า อยู่ที่งบของแต่ละคนละกันนะครับถ้าจะติดตัว decal ตัวนี้ก็ติดบริเวณที่เป็นเล็กๆละกันนะครับผมถ้าบริเวณใหญ่ๆนี่ก็ขอให้หลีกเลี่ยงละกันนะครับหรือ ให้ ไปซื้อเป็น decal น้ำแยก ติดมันจะมันจะดูสวยกว่านะครับ ถ้า decal น้ำนะครับผมมันจะเป็นสีขาวแบบขาวอย่างนี้เลยนะครับมันก็จะทำให้ชิ้นงานที่เป็นพื้นสีดำอย่างตัวโดมตัวนี้มันดูเด่นขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นตัว decal ลอกแปะตัวนี้ที่มันแถมมาให้เนี่ย มันก็จะเป็นสีออกพอติดเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นหม่นๆอ่ะมันไม่ได้ขาวแบบสว่างแบบนี้นะครับมันก็จะดูดู drop ลงไปนิดนึงนะครับผมก็แล้วแต่สะดวกแล้วกันนะนะครับแต่ว่าชิ้นใหญ่ๆผมผมบอกว่าควรระวังแล้วกันอย่างของผมเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลอกตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวจะไปหา decal น้ำมาติดนะฮะ ถ้าใครจะติดไอตัวที่เขาแถมมาเนี่ยก็สามารถติดได้นะครับเป็นชิ้นส่วนที่เป็นชิ้นเล็กๆนะนะครับผมแต่ว่าชิ้นใหญ่ๆเนี่ยขอให้หลีกเลี่ยงก็แล้วกันนะครับอุปกรณ์ที่มีมาให้อย่างต่อไปนะครับผมอ่าอันนี้จะเป็น action base นะครับที่เขามีมาให้ก็คือ mini action base เนี่ยตอนนี้ ผมประกอบงานจีนไปหลายตัวแล้วก็จะมี action base แบบเนี้ยแถมมาให้เยอะเหมือนกันนะครับผมตอนนี้ก็ แทบไม่ได้ประกอบแล้วนะครับก็จะเอาไว้เป็นแบบนี้ก่อนละกันอาวุธที่เขามีมาให้ในกล่องนะครับก็คือบาซูก้าใหญ่บาซูก้ายักษ์อันนี้นะครับผมก็ เนี่ย ตัวโดมนะครับก็จะมาถืออย่างนี้เลยนะฮะ ปืนใหญ่มากนะครับสูงกว่าตัวโดม มากๆเลยนะฮะเนี่ย มาแบกบาซูก้าแบบนี้ได้นะครับก็มีมาให้หนึ่งชิ้นนะอันนี้ไม่ได้มีลูกเล่นไม่ได้มีจุดขยับอะไรนะครับสำหรับตัวบาซูก้าเป็นแค่สองชิ้นประกบกันนะครับผมแล้วก็ตรงด้ามเนี่ยก็มีประกอบมาให้ด้วยนะฮะ ตรงส่วนของ scope เล็งนะครับตรงนี้ก็จะมี part ใสอยู่นะฮะเนี่ย อันนี้ก็จะมี part ใสๆอยู่แล้วก็ตรงส่วนนี้ผมลืมติดสติกเกอร์ไปจริงๆมันต้องติดสติกเกอร์สีชมพูนะครับด้านในแล้วก็เอาตัวแผ่นเอาตัว part ใสตัวนี้ปิดเข้าไปนะครับ อืม อันนี้ถ้าติด decal น้ำเข้าไปก็คงจะดูเด่นขึ้นนะครับ อาวุธชิ้นต่อไปนะครับก็คือจะเป็นดาบของเขานะครับก็จะเป็นด้ามดาบตรงนี้แล้วก็เป็นแท่งๆตรงนี้นะครับผมอันนี้สามารถ เอามาเก็บด้านหลังของ backpack ตรงนี้ได้นะครับนี่ด้านหลังของตัวโดมก็จะมีจุดให้เก็บดาบตรงนี้อยู่นะฮะ เก็บตรงนี้ได้แล้วก็เอามาให้โดมถือเล่นได้ด้วยนะครับ เนี่ย แบบนี้ อันนี้จะเป็นชิ้นหน้าอกนะครับชิ้นหน้าอกบริเวณนี้นะครับสามารถ เลือกใส่ได้เลือกประกอบได้นะครับมันจะมีอกแบบนี้นะครับผมแล้วก็อกแบบนี้นะครับก็แล้วแต่ที่เราจะเลือกประกอบเอานะฮะ สำหรับ part มือนะครับก็จะมีมาให้สี่ข้างนะครับจะเป็นมือกำแบบนี้ลักษณะมือกำแบบนี้นะครับซ้ายขวานะฮะแล้วก็ มือที่เป็นลักษณะเหนี่ยวไกปืนแบบนี้จะมีมาให้ข้างเดียวนะครับก็คือข้างขวานั่นเองนะฮะ แล้วก็อยู่ที่ตัวหุ่นนะครับก็มือกำแบบนี้ซ้ายขวานั่นแหละแล้วก็มือแบแบบนี้นะครับผมก็จะมีมาให้อยู่สี่ข้างนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่มีมาให้ในกล่องนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรีวิวของตัวหุ่นกันนะครับสำหรับตัวโดมนะครับก็มี detail รายละเอียดที่สวยงามมากนะครับก็อย่างที่บอกเลยนะฮะ ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์นะครับด้านความสวยงามด้านการประกอบแล้วก็ detail ของตัวหุ่นพอสมควรเลยนะครับสำหรับงานจีนกล่องนี้นะฮะมาดูด้านการประกอบกันก่อนนะครับการประกอบนี่ทำได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากนะครับไม่มีจุดไหนที่ ติดขัดจนแบบว่าชวนให้หงุดหงิดนะครับผมแล้วก็ detail ของตัวหุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะสวยนะครับลายร่องต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าคมได้มาตรฐานของ JMS เลยหลังจากที่ผมได้ลองประกอบ JMS ตัวแรกมานะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะครับ ทุกชิ้นส่วนนะครับสามารถประกอบประกบกันได้อย่างพอดีนะครับได้อย่างลงตัวเลยไม่มีจุดไหนที่ติดขัดนะครับก็จะมีจุดยากอยู่นิดหน่อยนะฮะก็คือบริเวณท่อพลังงานต่างๆนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นพลาสติกแบบนุ่มแบบนุ่มนะครับผมเราก็ ต้องดัดนิดนึงนะครับต้องดัดให้มันเข้ารูปนิดนึงก่อนที่จะประกอบนะไม่งั้นมันก็จะดันพวก ชิ้น part แดงๆแบบนี้หรือมันจะหลุดออกจากด้านหลังแบบนี้นะครับเพราะว่าด้วยความแข็งมันก็จะมีความแข็งอยู่ระดับหนึ่งนั่นแหละนะครับเราก็ต้องดัด บริเวณบางส่วนที่ต้องงอแบบนี้นะครับมันก็จะไม่ได้เป็นแท่งแบบนี้นะมันก็จะเป็นแบบเขาจะเว้นช่องให้สำหรับเราดัดอยู่นะครับผมก็ดัดให้มันเข้ารูปก่อนนะครับถึงประกอบนะครับก็จะเป็นในส่วนช่วงหัวนะครับผมแล้วก็ช่วงเอวนะก็จะมีจุดให้เราดัดอยู่ก่อนอยู่นะครับก่อนที่เราจะประกอบไปนะครับ ส่วนจุดอื่นๆนะครับก็เท่าที่เห็นก็ไม่มีจุดยากเลยนะนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะประกอบได้ง่ายพอสมควรเลยตัวนี้นะครับประกอบง่ายประกอบเพลินแล้วก็ ใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับด้านแผง runner ของกล่องนี้นะครับก็จะมี undergauge อยู่ด้วยประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับสำหรับ undergauge นะครับผมก็ มีส่วนที่เป็นเกจตรงๆเลยก็มีนะครับแต่ว่า แทบจะไม่เห็นนะมันเป็นจุดที่จะเป็นโครงในซะเยอะนะครับที่เป็นเกจตรงๆนะครับมันก็เวลาเราประกอบเข้าไปเสร็จเนี่ยมันก็จะแทบไม่โผล่มาให้เห็นเลยนะครับสำหรับตรงบริเวณที่เป็นเกจตรงนะ ส่วนที่เหลือนะครับด้านนอกเกราะด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นเกจที่เป็น undergauge มากกว่านะครับผมทำให้ หุ่นที่เราประกอบออกมาเนี่ยมันก็ไม่มองไม่เห็นรอยตำหนิอะไรสักเท่าไหร่นะครับเนื้อพลาสติกต่างๆนะครับก็ไม่ได้แข็งหรือนิ่มมากจนเกินไปนะครับก็เฉือนเก็บรอยเกจได้อย่างง่ายๆเลยนะครับการแยกสีของตัวหุ่นนะครับทำมาได้อย่างลงตัวเหมือนกันนะครับอย่างช่วงอกเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะ ตรงบริเวณช่วงแขนช่วงเนี้ยนะครับต้นแขนตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นสีเทาออกเงินเงินนิดนึงนะครับตรงกลางอกตรงนี้จะเป็นสีดำนะ ชิ้นนี้นะครับก็ไม่ได้เป็นชิ้นที่เป็นชิ้นเดียวประกบกันนะจะเป็นชิ้นส่วนที่มันแยกกันอยู่นะครับเนี่ยบริเวณนี้ก็จะเป็น สีเทานะครับด้านบริเวณแขนฝั่งนี้ฝั่งนี้สองฝั่งนะครับแล้วก็ตรงชิ้นอกตรงกลางนี้นะครับผมก็จะเป็นคนละชิ้นแยกชิ้นกันอยู่นะครับทำให้มันมีจุดขยับที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายเหมือนกันนะครับ ด้านการประกอบเนี่ยคือดีเลยดีเลยนะครับประกอบได้ง่ายมากๆนะครับผม เรียกได้ว่าประกอบเพลินกันเลยทีเดียวเรามาดูในส่วนจุดขยับกันบ้างนะครับจุดขยับไปที่ส่วนหัวกันก่อนนะครับส่วนหัวสามารถโยกไปข้างหน้าโยกไปข้างหลังได้นะครับ ก้มหน้าก้มหลังได้นะครับ สามารถหมุน ซ้ายขวาได้นะครับผม ไปที่ส่วนของลำตัวนะครับลำตัวเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะตรงต้นแขนบริเวณนี้นะครับสองฝั่งเนี่ยจะแยกชิ้นกันอยู่นะครับสามารถขยับได้แบบนี้นะครับ เนี่ยกระพือปีกได้นะครับ ด้านหน้าก็จะโยกมาได้ขนาดนี้เลยนะครับตรงส่วนต้นแขนนะ อืม สามารถหมุนได้รอบนะครับ แขนแขนซ้ายนะครับหมุนได้รอบนะครับแล้วก็ ตรงส่วนไหล่นะครับไหล่ก็ยกขึ้นได้แบบนี้นะครับ อืม บริเวณแขนนะครับก็จะงอได้สุดเลยนะฮะ เรียกว่าจุดขยับเป็นสอง step นะตรงส่วนบริเวณข้อศอกนะฮะ ตรงส่วนมือเองนะครับก็สามารถหมุนได้รอบเหมือนกันนะครับ เออจุดขยับแขนนี่ค่อนข้างที่จะดีนะผมชอบตรงแขนมันนะนะครับแล้วก็เออเขาแบ่งสีมาดีมากนะตรงนี้นะครับผมเนี่ย แยกชิ้นกันมานะตรงนี้ไม่ใช่แค่เป็นสองชิ้นประกบนะครับสำหรับตัวพลาสติกตรงนี้นะครับผมจะเป็นแยกชิ้นแยกสีมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีมีตรงด้านหลังเนี่ยประกบเข้ามาอีกนะครับ เออ คือเขาแยกชิ้นมาดีอะ ด้านหลังก็จะงอไปได้ขนาดนี้เลยนะครับ ซึ่งสามารถจัดท่าแบบว่า งอไปเพื่อจะจับ ตัวดาบด้านหลังนี้ได้เลยนะ นะครับเนี่ย งอไปได้ขนาดนี้เลยนะครับ เป็นจุดขยับที่เล่นเพลินมากนะเล่นเพลินมากนะครับมันจะเป็นสอง step ตรงนี้นะครับสามารถงอได้ขนาดนี้เลย นะครับ เรียกว่า สุดจริงสุดจริงนะฮะ ตรงช่วงเอวนะครับก็สามารถ โยกได้แทบจะหมุนได้เลยนะหมุนซ้ายหมุนขวาอ่ะหมุนหมุนเนี่ยมันไปได้ไม่สุดนะเพราะมันติดไอ้ท่อพลังงานนะครับแต่ว่าโยกได้ก้มได้นะครับนี่ นะฮะ ตรงส่วนของกระโปรงนะครับกระโปรงด้านหน้าก็สามารถเปิดได้กระพือได้แบบนี้นะครับ นี่ ซ้ายขวานะฮะ ด้านข้างเองก็กางได้นิดหน่อยนะครับ สีสันดีอ่ะสีสันสวยลงตัวนะครับผมแล้วก็จุดขยับก็ดีด้วยนะฮะ ผมชอบงานของค่าย JMS จริงนะไฮเกรดตัวเนี้ยนะครับไฮเกรดของของจีนอ่ะตอนนี้คือชอบ JMS จริงนะพอประกอบไปแล้วมันก็มันก็เพลินดีเหมือนกันนะงานของค่าย JMS นะครับ อ่ะมาดูในส่วนของขากันบ้างนะครับขาสามารถยกขึ้นได้แบบนี้นะครับเตะได้สุดเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ อ่ะเดี๋ยวมางองอขากันดูหน่อยนะฮะ มันจะงอได้ประมาณไหนนะครับ งอได้ไม่เยอะนะช่วงขางอได้ไม่ค่อยเยอะนะครับมันก็จะติดแล้วนะครับ แล้วก็ตรงข้อเท้าก็ค่อนข้างที่จะอิสระนะครับฟรีอยู่นะ เจ้าโดมตัวนี้นะครับจุดขยับต่างๆก็ยังเป็นแผง พี ซี อยู่นะครับผมก็แผง พี ซี ก็พอดีพอดีนะไม่ได้นิ่มไม่ได้แข็งจนเกินไปนะครับก็จุดขยับก็ค่อนข้างที่จะฝืดดีนะฮะ เรียกว่าแน่นหนานะไม่มีจุดไหนที่มันง่อยมากนะครับแน่นหนาอยู่นะฮะ ก็ถือว่า ดีอ่ะดี ด้านการประกอบเนี่ยผมให้สิบเลย ด้านจุดขยับก็ให้เต็มเหมือนกันนะครับคือจุดขยับดีมากดีมากนะฮะพวกลายร่องต่างๆพาเนลลายต่างๆเนี่ยก็ถือว่าคมดีมากนะครับคมดีมากนะ ไม่มีร่องไหนตื้นเลยนะตัวนี้ไร้ที่ติเลยผมผมแทบจะไม่มีจุดให้ติเลยสำหรับลายร่องต่างๆนะครับหรือด้านการประกอบเองก็ ก็อย่างที่บอกมันจะมีจุดติอยู่นิดนึงก็คือตรงพวกช่วงท่อพลังงานอันเนี้ยนะครับผมก็มันก็พอจะดัดได้มันไม่ได้แบบติดขัดขนาดนั้นนะครับที่เหลือก็มีตัว decal ที่มันต้องมาแปะนี่แหละนะครับจริงๆอ่ะมันก็คุณภาพดีในระดับหนึ่งนะติดดีไม่ได้ลอกออกง่ายๆด้วยนะสำหรับตัว decal ที่เขาให้มาเนี่ยแต่ ผมอยากได้ที่มันเนียนกว่านี้ก็เดี๋ยวไปหา decal น้ำมาติดดีกว่านะครับอย่างที่บอกนะชิ้นใหญ่มันจะ มันจะติดได้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ อืม อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวโดมของค่าย JMS นะ ก็บอกเลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับอ่ะเดี๋ยวเทียบกันนิดนึงนะครับก่อนหน้านี้ผมต่อตัว JMS ของจิมสปาร์ตันไปแล้วก็เทียบกับโดมนะครับ detail สวยทั้งคู่ detail สวยทั้งคู่นะครับก็ตัวไหนก็ได้นะใครที่ อยากจะลอง high grade จีนนะก็เป็นค่ายนี้ที่ผมแนะนำนะ JMS นะครับผมก็เป็นค่ายหนึ่งที่ผม ค่อนข้างที่จะ โอเคโอเคคะแนนตีไปในแดนบวกเลยสำหรับงานของค่ายนี้นะครับ เรามาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าตัวโดมตัวนี้นะครับงานของค่าย JMS นะครับผมด้านการประกอบผมให้เต็มสิบเลยนะครับ detail รายละเอียดนะครับต่างๆของตัวหุ่นเนี่ยให้มาอย่างสวยงามมากนะครับลายร่องต่างๆพวกลาย panel ลายต่างๆเนี่ยถือว่าคมมากๆไม่มีจุดไหนที่มันตื้นเลยนะครับมี undergate มาให้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนที่ไม่ได้เป็น undergate เนี่ยมันก็จะเป็นโครงในซะส่วนใหญ่นะครับทำให้แผลเก็บรอยเกรดต่างๆเนี่ยมันไม่ได้โชว์มาด้านนอกนะครับด้านนอกเกาะด้านนอกเนี่ยจะเป็น undergate ซะส่วนใหญ่นะครับผมก็มันทำให้เราประกอบได้อย่างสวยงามนะครับไม่เห็นรอยแผลเก็บเกรดโชว์มาด้านนอกนะครับเรียกว่าด้านการประกอบไม่ได้ติดขัดอะไรเลยนะครับถือว่าประกอบง่ายมากๆนะครับสำหรับโดมตัวนี้นะครับด้านจุดขยับก็ทำได้ดีนะครับแต่ละจุดเนี่ยถือว่าขยับได้ดีมากๆนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นแผง พี ซี นะครับจะเป็นชิ้น พี ซี สำหรับที่เป็นจุดขยับอยู่ก็ถือว่าฝืดดีก็ไม่มีจุดไหนที่มันหลุดหลวมหรือว่าง่อยเลยนะครับสำหรับด้านจุดขยับนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่แถมมาให้ในกล่องนะครับก็ถือว่ามีมาให้พอสมควรเหมือนกันด้านอาวุธบาซูก้าหรือว่าตัวดาบเองนะครับผมก็แถมมาให้พอประมาณนะครับ ของแถมที่มีมาให้อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Action Base นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีจุดหนึ่งนะครับของงานค่ายจีนนะครับผมแล้วก็ decal ที่เขาแถมมาให้นะครับคุณภาพก็ถือว่าดีอยู่นะครับแต่ ด้วย detail รายละเอียดเวลาติดเข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเห็นขอบเห็นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับชิ้นเล็กๆพวกนี้นะครับสามารถติดได้นะแต่ว่าชิ้นใหญ่ๆขอให้หลีกเลี่ยงแล้วกันนะครับผมถ้าอยากได้ความสวยงามที่มัน ที่มันสวยแบบเด่นๆจริงๆนะครับก็รอไปซื้อ decal น้ำดีกว่านะครับ สุดท้ายนะครับมาลองเปรียบเทียบกันนิดนึงนะครับกับตัวจิมสปาร์ตันนะครับผมก็เป็นอีกค่ายหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับค่าย JMS นะครับก็ได้งานที่สวยงามแล้วก็ราคาถูกนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะลองเอามาทำเป็นกองทัพใหญ่ๆนะครับอย่างพวกของโดมของซาคุหรือของพวกจิมต่างๆเนี่ยนะครับผมก็เหมาะมากๆนะครับที่จะเอามาทำเป็นกองทัพนะครับก็จะ ช่วย save กระเป๋าของเรานะสบายกระเป๋าขึ้นนะครับราคาถูกขึ้นนะครับผมตัวนี้ผมก็แนะนำเลยนะครับหรือถ้าใครนะครับอยากจะทดลองประกอบงานจีนสักตัวนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายที่ผมแนะนำเหมือนกันนะครับจะเอามาลองประกอบนะครับหรือจะเอาไปลองทำสีอะไรแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ราคาเบาราคาดีนะครับผมก็เอาไปลองทดลองประกอบทำสีได้เนี่ยก็จะเป็นการฝึกฝีมือไปด้วยในตัวได้เหมือนกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเจ้าตัว โดมตัวนี้นะครับผมงานของค่าย JMS นะบอกเลยตัวนี้ก็เป็นงานดีอีกงานหนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็ลองไปตามกันดูนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมาลองทดสอบกันดูนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการตามดูงานจีนอยู่นะงานไฮเกรดจีนนะว่าค่ายไหนมันดีนะครับค่ายไหนมันโดนนะถ้าเพื่อนๆสนใจเจ้าโดมตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description แล้วกันแล้วก็ top comment นะครับก็ลองไปตามกันได้นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ